อันเนี้ยยากหน่อยน้อง เพราะตอนแรกที่เราอ่านเจอพี่บอกเลยว่าตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าคืออะไร งั้นต้องเอา หนึ่งแปดเนี่ยไปทางตรงลักษณะนั้นๆด้วย อันนี้คือยากหน่อยนะครับ ยากหน่อยเนาะ ต้องอ่านช้าๆทำความเข้าใจดีๆนะครับแมนแมนกันครับซีซั่นที่สามสวัสดีครับน้องๆนะครับ ก็กลับมาพบกับพี่แมนนะครับ คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือโจทย์นะครับ แนวข้อสอบบทความที่ห้าแล้วนะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาฝึกทำกันครับ ในรายการอะไรของพี่ครับ <laughs> นี่เปิดแบบใหม่เลยนะนะครับในรายการแมนแมนกันคลาสนะครับซีซั่นที่สาม อี พี ที่ห้าแล้วนะครับนะน้องคนไหนที่ยังไม่มีโจทย์ในมือนะครับนะอย่าลืมนะครับพี่ใส่โจทย์ไว้ให้นะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับใต้คลิปนี้นะครับนะแล้วก็ไปฝึกทำด้วยนะครับแล้วก็กลับมาดูเฉลยนะครับอ้อบอกนิดนึงว่าอย่าลืมนะครับ ไปฝึกฝนรหัสด้วยสำคัญมากๆนะครับ พี่อยากให้น้องฝึกฝนรหัสทุกคนนะครับ จะได้รู้ว่าเราเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมากเรื่องการบริหารเวลานะครับ ว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะมาลุยกับโจทย์กันก่อนนะครับโอเคเนาะถ้าคนไหนที่มีโจทย์อยู่ในมือแล้วนะครับ ก็พร้อมดูเฉลยแล้ว มาลุยกันเลยครับน้อง เริ่มเลย บทความที่ห้านะครับ ต่างคนต่างเจนรู้เขารู้เรานะครับ ย่อหน้าที่หนึ่งครับ ยังไม่มีอ๋อมีนะครับน้อง <laughs> นะก็คือมีที่เขาบอกว่าแต่ละเจนนะครับอภิใช้คำว่าเจนแล้วกันแต่ละเจนนะครับนะก็เกิดมาในยุคสมัยที่ต่างกันเนาะแล้วก็เขาบอกว่ามีปัจจัยที่แปรเปลี่ยนตามยุคสมัยด้วยที่เป็นผลนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะส่งผลต่ออะไร ส่งผลต่อลักษณะของแต่ละเจนทำให้เจนเนี่ยมีบุคลิกหรือมีลักษณะที่เหมือนกันแล้วก็ต่างกันนะครับ อันเนี้ยยังไม่ได้โยงนะครับน้อง ยังไม่โยงนะครับ พี่บอกกันเลยว่ายังไม่ได้โยงอะไรนะ คืออย่างแรกคือคำมันก็ยังไม่ชัดด้วยคำยังไม่ชัดหมายถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ชัดว่าจะให้เป็นอะไร จะให้เป็นลักษณะไหนของเจน แต่ละเจนถูกป่ะคำมันไม่ชัดที่จะระบุได้ว่ามันเป็นคำไหนบ้างในตารางถูกไหมเพราะงั้นมันเป็นลักษณะของการแค่เกริ่นมาว่า มันจะมีปัจจัยซึ่งจะส่งผลต่อลักษณะของแต่ละเจนด้วยเนี่ยเขาบอกไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าแต่ละเจนเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวอธิบายอย่างละเอียดให้เลยนะครับ ตรงนี้ที่เขาบอก เพราะงั้นในบรรทัดต่อๆมาเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายแหละว่าแต่ละเจนมีลักษณะนิสัยยังไงแล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ลักษณะนิสัยของเขาเปลี่ยนไปหรือว่าเกิดลักษณะลักษณะนิสัยอะไรบ้าง จากปัจจัยที่เขากำลังจะอธิบายให้เราฟังนะครับ ไปดูกันเลย อันแรกเขาบอกว่าเจน B นะครับหรือว่า Baby Boomer นะครับนะก็คือรุ่นพ่อของพี่เลยครับนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะเขาบอกว่านะครับมีลักษณะอะไรครับลักษณะของคนเจนนี้นะครับก็คืออดทนสูงนะครับสองศูนย์เพราะงั้นอย่าลืมนะครับเอาศูนย์แปดเอาศูนย์หนึ่งก่อนศูนย์หนึ่งมีองค์ประกอบเป็นศูนย์แปดครับเจน B นะครับแล้วก็บอกว่ามีอดทนมีความอดทนสูงนะครับมีองค์ประกอบเป็นสองศูนย์มีองค์ประกอบเป็นศูนย์สามจริงจังนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบเป็นหนึ่งสองทำงานหนักนะครับทุ่มเททำงานหนักนะซึ่งเขาบอกว่าลักษณะที่ใส่ตรงเนี้ยที่เขาอธิบายให้เนี่ยสองศูนย์ ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสองเนี่ยเป็นผลมาจากหนึ่งในปัจจัยที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยก็คือศูนย์เจ็ดตรงนี้น้องต้องอ่านอย่างเข้าใจดีๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งศูนย์ปัจจัยเนี่ย หรือว่าศูนย์เจ็ดที่จะเป็นตัวทำให้เกิดลักษณะนิสัยนี้คือสองศูนย์ ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสอง ถ้าเราอ่านอย่างเข้าใจจะทราบอยู่แล้วว่าเขากำลังจะบอกว่าเป็นผลมาจากหนึ่งใน ปัจจัยถูกป่ะดังนั้นมันจะไม่ใช่ตัวปัจจัยแน่นอนแต่ต้องเป็นตัวที่เป็นองค์ประกอบของปัจจัยนั้นถูกป่ะก็คือศูนย์เจ็ดนั่นเองก็คือเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นฟูภายหลังสงครามสิ้นสุดลงนะครับก็คือศูนย์เจ็ดไปทางตรง สองศูนย์ ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสองนั่นเองโดยที่ศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นตัวลูกของหนึ่งศูนย์นะครับนะโยงแบบองค์ประกอบกันนะ ทีนี้เขาก็บอกว่านอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นคนที่มีความเคร่งครัดด้วยต่อ ธรรมเนียมประเพณีที่มีมาแต่เดิมนะครับ ซึ่งมันทำให้ทำไมครับไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปตามกาลและเวลาได้ก็คือไปทำไมครับทำให้ตรงนี้เฮ้ย มีคำว่าทำให้แต่โยงไปยับยั้งนี่เลยครับมันคือไอ้โม่งอะไร โม่ง ตรงข้ามนั่นเองครับเราคุยกันมาแล้วถูกป่ะในทำไมครับใน อี พี ที่แล้วนะครับนะเราก็เจอมาแล้วครับนี่คือไอ้โม่งตรงข้าม นะโม่งตรงข้ามของหนึ่งเก้านะครับ โอเค จบไปย่อหน้าที่สองนะครับต่อมาครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเจนละอีกเจนหนึ่งนะครับก็คือ Gen X นะครับก็คือหนึ่งห้าก็อย่าลืมนะครับน้องๆน้องต้องเอาตัวตัว Gen ศูนย์หนึ่ง มาเชื่อมโยงด้วยนะครับมีองค์ประกอบเป็นหนึ่งห้า Gen X จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอ่าลักษณะนิสัยของ Gen X เป็นอย่างไรนะครับก็คือมีการศึกษาที่ดีอ่าอันนี้ไม่ได้ให้มานะครับอันที่ให้มาคือหนึ่งสี่ครับมีฐานะดีมีเงินนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผลมาจากความทุ่มเทเป็นผลมาจากนี้เป็นทางตรงนะครับความทุ่มเทของ Gen B ที่ทำไว้คือ หนึ่งสองกับสองศูนย์นั่นเองนะไม่ใช่ตัว Gen B นะครับแต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าสิ่งที่ Gen B ทำไว้นะครับก็คือหนึ่งสองกับสองศูนย์เพราะฉะนั้นตัวที่โยงไปหาหนึ่งสี่ที่ทำให้ Gen X มี ลักษณะที่ฐานะดีมีเงินเนี่ยก็เพราะว่าเป็นหนึ่งสองกับสองศูนย์นะครับที่เป็นลักษณะของอะไรของ Gen B ที่ทำไว้นะครับเพราะงั้นหนึ่งสองกับสองศูนย์เนี่ยไปทางตรงหนึ่งสี่ นะ แล้วก็บอกว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากลักษณะของเจนนี้อันเนี้ยยากหน่อยน้องเพราะตอนแรกที่เราอ่านเจอพี่บอกเลยว่าตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าคืออะไร เพียงแต่ว่าเขาอธิบายต่อเราถึงจะได้ทราบว่าอ๋อมันหมายถึงตัวหนึ่งสองกับสองศูนย์ทราบได้ยังไงก็ตรงนี้ครับที่เขาบอกว่า ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อหรือกล่าวอีกในหนึ่งกล่าวอีกในหนึ่งคือไอ้ Gen X เนี่ยเป็น ลูกของ Gen B เหมือนเป็นพ่อเป็นลูกกันอ่ะ เขาเลยบอกว่ามันจะมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันด้วยนั่นคือสองศูนย์กับหนึ่งสอง เพราะงั้นสองศูนย์กับหนึ่งสองเนี่ย ก็เบียนในม่งของลักษณะของเจนนี้ครับตรงนี้นั่นเองแต่ถามว่าพี่แมนมันโยงซ้ำไหมก็คือมันโยงซ้ำนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขากำลังอธิบายให้ให้เราทราบว่าที่ Gen X มีฐานะดีมีเงินก็เพราะว่ารุ่นพ่อเขาทำไว้ ถูกป่ะแต่ว่าตัว Gen X ที่เป็นลูกของรุ่นพ่อเนี่ยเขาก็มีลักษณะเหมือนพ่อด้วย เขาก็เลยมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือมีความอดทนแล้วก็อยากขยันทำงาน นั่นเองครับก็เลยเป็นหนึ่งสองกับสองศูนย์ไปทางตรงหนึ่งสี่ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเขาแค่เขาแค่มากล่าวกล่าวซ้ำอีกทีว่าพ่อกับลูกเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีกส่วนหนึ่งยังไม่จบนะยังไม่จบนะอีกส่วนหนึ่งคือมาจากเศรษฐกิจในยุคนี้ที่มีการเติบโตครับเพราะงั้นหนึ่งหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ Gen X เนี่ยมีลักษณะคืออะไรครับฐานะดีมีเงินเพราะงั้นหนึ่งหนึ่งก็เลยไปทางตรงหนึ่งสี่นั่นเองครับ เห็นเนาะ จบไปนะครับย่อหน้าที่สาม ใช่ไหมยังไม่จบนะครับมาต่อนะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจนนี้นะครับก็คือหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า ก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับใฝ่หาความรู้ใหม่ๆนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลคืออะไร หนึ่งแปดนั่นเองครับ หนึ่งแปดนั่นเองอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับก็คือทางตรงศูนย์ห้าครับมีความคิดสร้างสรรค์นะแล้วเขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ นะรวมถึงเทคโนโลยีด้วยนะครับก็เป็นอีกสองปัจจัยที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับก็คือหนึ่งศูนย์เนี่ยปัจจัยเนี่ยมีองค์ประกอบด้วยก็คือหนึ่งแปด อินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆแล้วมีเทคโนโลยีนะครับแต่เขาไม่ได้ให้มาเนาะไม่เป็นไร นะแล้วก็เขาบอกเพิ่มเติมอีกว่ายังไม่จบนะครับลักษณะของคน gen นี้ยังมีเหล็กก็คือ คืออะไรครับองค์ประกอบแล้วก็มีหนึ่งเก้าก็คือสามารถปรับตัวนะครับให้เข้าให้เข้ากับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปได้เพราะงั้นหนึ่งห้าก็มีองค์ประกอบเป็นหนึ่งเก้าตัวนี้ นะครับแล้วเขาบอกว่าลักษณะเด่นเหล่านี้นั่นก็หมายถึงว่าเจ้าตัวหนึ่งเก้าเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าลักษณะลักษณะเด่นเหล่านี้มันมีหลายตัวนะแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ให้มาเลยเช่นชอบทำอะไรง่ายๆไม่ต้องเป็นทางการมากไม่ยึดติดอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นลักษณะที่เขากำลังกล่าวถึง แต่ว่ามันมีแค่หนึ่งเก้าอยู่ตัวเดียวเพราะงั้นตรงนี้ลักษณะเด่นเหล่านี้ก็หมายถึงหนึ่งเก้านะครับนะมีอิทธิพลมาจากหนึ่งในปัจจัยที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง เพราะงั้นอินเทอร์เน็ตก็คือไปทางตรงหนึ่งเก้านั่นเองครับ ไม่ยากนะครับแต่อ่านช้าๆนะครับเพราะโยงเยอะอยู่นะอ่านอ่านช้าๆนะครับต้องอ่านช้าๆต่อมาครับ Gen Y อ่า Gen Y นะครับเก็บไปทีละ Gen นะครับน้องๆ Gen Y เนี่ยเขาบอกว่า มีลักษณะก็คือปรับตัวกับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างดีเลยศูนย์สี่ก็มีองค์ประกอบเป็นหนึ่งเก้าครับ อ่าแล้วก็บอกว่าอีกลักษณะก็คืออะไรครับศูนย์สี่เนี่ยเจนเนี่ยก็มีลักษณะคือ มีองค์ประกอบเป็นศูนย์หกด้วยคือเปิดใจยอมรับความแตกต่างด้วย นะซึ่งเขาบอกว่า ศูนย์หกลักษณะเนี้ยที่มีการเปิดใจยอมรับความแตกต่างเนี่ยนำไปสู่ลักษณะ อีกสองอย่างก็คือมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็กล้าที่จะเปิดเผยแต่กล้าที่จะเปิดเผยอันนี้ไม่ได้ให้มานะครับ ก็จะมีศูนย์หกเปิดใจยอมรับ ไปทางตรง ความเป็นตัวของตัวเองซึ่งความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ต้องโยงเป็นตัวลูกของศูนย์สี่ที่เป็นอีกหนึ่งลักษณะด้วยตามที่เขาบอกว่าเนี่ยอีกหนึ่งลักษณะนะครับ ของเจนนี้นะ แล้วก็เขายังบอกอีกว่าคนเจนนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกของ Gen X ซึ่งเป็นคนในยุคเศรษฐกิจกำลังเติบโต อันเนี้ยพี่ว่าน้องอาจจะหาไม่เจอด้วยระมัดระวังนะครับคำมันซ่อนเนียนๆมากเลยหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะก็คือหนึ่งหนึ่งเนี่ย มีองค์ประกอบอ่ะเป็นองค์ประกอบนะครับของหนึ่งศูนย์ปัจจัยที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยนะครับนะโยงเยอะอยู่โยงกระจายกระจายเพราะงั้นอ่านช้าๆนะครับค่อยๆอ่านมา ต่อมาครับลักษณะที่เห็นเด่นชัดตรงนี้แล้วนะ ของเจนเจนนี้นะครับ ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์นะครับนะเป็นศูนย์ห้า นะแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมขึ้นอีก นะก็คือหนึ่งหกนั่นเองนะครับหนึ่งหกมีองค์ประกอบเป็นหนึ่งหกด้วยนะครับมีทักษะที่หลากหลาย จะเห็นว่าการเชื่อมโยงเนี่ยจริงๆแล้วคำที่ซ่อนอยู่อ่ะไม่ได้ยากนะ แต่แค่มันซ่อนเยอะแล้วมันมีการโยงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องอ่านช้าๆนะครับ ต่อมาครับ เขาบอกอีกว่า จากที่กล่าวมาแล้วว่า Gen Y เนี่ยมันเกิดมาอยู่ในโลกที่เป็นแบบโลกอินเทอร์เน็ตเลยถูกไหมมีอินเทอร์เน็ตแล้ว เขาบอกว่าปัจจัยนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับนะก็คือทำให้เกิดเป็นอิทธิพลหนึ่ง เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด ลักษณะต่างๆ อันนี้เป็นตัวลูกนะครับ ถูกป่ะคำนี้ชัดเจนมาก โยงตัวลูกนะครับ แต่อันนี้พิเศษนิดหน่อยครับพิเศษใส่ไข่นิดหน่อยตรงที่ว่า โยงตัวลูกตรงนี้เขาอธิบายเพิ่มเติมว่ามันมีอะไรบ้างก็คือมีหนึ่งเก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกนั่นเองครับที่ ได้รับอิทธิพลมาจาก หนึ่งแปด ปัจจัยเรื่องของอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับหนึ่งแปดก็เลยไปทางตรงสี่ตัวนี้เลย นะ โอเคจบไปครับกับ Gen Y ต่อมาที่ Gen Z ครับย่อหน้าที่ห้าครับ Gen Z ก็โยงวุ่นวายเหมือนกันเลยน้องนะครับเอามาดูกันว่ามีลักษณะอะไรบ้างครับเขาบอกว่า Gen นี้เนี่ยนะมีลักษณะของคล้ายกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ ตรงนี้น้องต้องระวังนิดนึงครับ เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับรุ่นพ่อรุ่นแม่อยู่บ้างอันนี้มันไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นเจนไหนน้องไม่สามารถที่จะเอาลักษณะของเจนนั้นมาใส่กับเจนนี้ได้นะครับไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับเจนไม่เหมือนกับเจนเจน B ที่เป็น baby boomer นะครับที่เขาบอกว่าเจนนั้นน่ะพ่อกับลูกเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันอยู่แล้วเขาอธิบายอย่างชัดเจนแต่ตรงเนี้ยไม่ได้ชัดเจนนะครับ นะไม่ได้ชัดเจนนะครับ โอเค เขาอธิบายชัดเจนชัดๆนะครับที่ชัดคือคืออธิบายว่าศูนย์เก้าเนี่ย มีลักษณะที่จะกล่าวถึงนะครับอ่านี่เห็นปะเขากำลังจะกล่าวถึงว่ามีอะไรบ้าง แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ได้อ่านมาอ่าไม่ได้มาจากการเลี้ยงดูทั้งหมดแต่มาจากปัจจัยของยุคนี้อย่างอินเทอร์เน็ตเพราะงั้นเขาจะอธิบายลักษณะของเจนนี้พร้อมกับบอกว่า ลักษณะที่จะอธิบายอ่ะเป็นผลมาจากอินเทอร์เน็ตเพราะงั้นต้องมีอินเทอร์เน็ตโยงไป ทำให้เกิดปัจจัยเอ้ยทำให้เกิดลักษณะนั้นด้วยนะครับ ศูนย์เก้ามีองค์ประกอบเป็นหนึ่งเก้าอันนี้คือ ลักษณะตัวแรก ของเจนนี้เพราะงั้นก็ต้องมีหนึ่งแปดโยงไปทางตรงด้วยหนึ่งเก้า แล้วก็บอกต่อว่าอ่ายังไม่หมดด้วยลักษณะ ก็มีองค์ประกอบเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเป็นศูนย์หกเปิดกว้างก็อย่าลืมว่าต้องเอาหนึ่งแปดอินเทอร์เน็ตโยงไปทางตรงหนึ่งหกอ่าศูนย์หกด้วยที่เป็นลักษณะของเด็กเจนนี้ ยังไม่จบครับเขาบอกว่าลักษณะต่อมา ศูนย์เก้าก็ต้องโยงมีองค์ประกอบเป็นหนึ่งสามเป็นลักษณะเพิ่มเติมของเจนนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องเอาหนึ่งแปดเห็นป่ะพี่ย้ำตลอดเลยเพราะว่าเขาอธิบายไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวลักษณะนิสัยที่กำลังจะอธิบายเนี่ยจะมี อิทธิพลมาจากปัจจัยอะไรนะครับเพราะงั้นก็ต้องมีหนึ่งแปด ที่เป็นปัจจัยเนี่ยที่มีอิทธิพลเนี่ยโยงมาทางตรงหนึ่งสามด้วยและก็ยังไม่หมดครับน้องอันสุดท้ายด้านล่าง ศูนย์เก้าเด็กเจนนี้เนี่ยทำไมครับมีองค์ประกอบ อ๋อเป็นองค์ประกอบนะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบ มีองค์ประกอบ หนึ่งหก มีทักษะที่หลากหลายและก็จำเป็นที่จะต้องมีหนึ่งแปดโยงไปทางตรงด้วยนะครับทางตรงหนึ่งหกด้วย เนาะโอเคเนาะอันนี้คือ เจนนี้ครับเป็นการวางประโยคที่มีความซับซ้อนนะครับเป็นลักษณะของการวางที่จะบอกว่า เขาสั่งให้เราโยงก่อนงงไหม คือ ตรงเนี้ยเขาสั่งให้เราโยงเขากำลังจะบอกว่าเด็กเจนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นลักษณะของเขาแล้วบอกว่าลักษณะที่จะกล่าวถึง จะบอกว่ามีปัจจัยมาจากหนึ่งแปด แล้วพอเขาแตกออกมาว่าแตกอธิบายออกมาว่ามีลักษณะอะไรบ้าง มีลักษณะอะไรบ้างสี่ตัวนี้น้องต้องอย่าลืมว่าเขาบอกแล้วว่า จะต้องมีอิทธิพลมาจากหนึ่งแปดเพราะงั้นต้องเอาหนึ่งแปดไปทางตรงลักษณะนั้นๆด้วยอันนี้คือยากหน่อย นะครับยากหน่อยเนาะต้องอ่านช้าๆทำความเข้าใจดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าอ่านไม่เข้าใจเราจะสับสนเลยว่าเอ๊ะเอาตัวไหนโยงไปตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยเราจะโยงผิดได้ง่ายๆเลยนะครับต้องระวังนะ ย่อหน้าที่หกครับมีไหม ไม่มีหมดแล้วนะครับสำหรับบทความนี้จะบอกว่าไม่ยากมากนะครับแต่คำที่ใช้คือไอโม่งไม่ได้ซ่อนยากถูกป่ะถ้าเทียบกับบทความอื่นที่ผ่านมานี่บางบางตัวนี่คือเปลี่ยนแปลงร่างไปเลยนะครับอันเนี้ย ไม่ได้ยากมากเรื่องของไอโม่งนะครับแต่ การวางประโยคเนี่ยมีความซับซ้อนอยู่นะครับอย่างตัวเนี้ยที่ที่พี่อธิบายไปตัวเนี้ยก็ถือว่าซับซ้อนในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าเราแกะได้นะเหมือนแบบเหมือนมันมัดติดกันอยู่อะแล้วถ้าเราแกะปมออกมาได้แกะปมออกมาได้อะพี่บอกเลยว่าตรงนี้จะเคลียร์ทันทีเราจะรู้เลยว่าอ๋อต้องการให้โยงจากตรงนี้ไปตรงนี้นี่เองนะครับ มาดูเฉลยกันครับมาดูเฉลยกันตรงนี้เลยบอกเลยว่าข้อสอบจริงก็ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันบอกไว้ก่อนนะข้อสอบจริงโยงเยอะเหมือนกันนะครับโอเคเนาะถ้าไม่ทันน้องพอไว้ก่อนนะครับอ่ามาดู มาดูตัวตารางผลการอันนี้พี่ซูมให้ดีกว่าเพราะว่ามันดูตัวเล็กแต่มันก็ซูมได้แบ่งไปทีละครึ่งนะครับน้องๆ อ่าโอเคประมาณนี้สิบตัวแรกก่อน สิบตัวแรก แล้วก็ อีกสิบตัวครับ จบกันไปแล้วครับเรียบร้อยสำหรับ อี พี ที่ห้านะครับอย่าลืมนะครับน้องกลับไปทบทวนนะครับตั้งแต่ อี พี แรกด้วยนะจนถึง อี พี นี้ใครทำเต็มทุกบทความได้ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆนะครับน้องเรียกว่าพร้อมมากๆแล้วนะครับส่วนใครที่เผลอไปบ้างไม่เป็นไรนะครับน้องวิชานี้เราใช้จุดที่เราเผลอที่เราผิดพลาดนี่แหละเป็นจุดในการเรียนรู้นะครับเพื่อที่เราจะได้ปรับนะครับความคิดของเรานะครับว่า โยนยังไงให้ถูกแล้วที่ผิดผิดอย่างไรนะครับตอนเราไปสอบเราจะได้โยงได้อย่างถูกต้องนะครับกับจุดที่พี่ขยี้ให้ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดไม่ได้จุดใหม่นะครับแต่เป็นจุดที่ออกสอบบ่อยๆอยู่แล้ว แล้วพี่นำเอามาวางเป็นเป็นบทความเป็นข้อสอบเพื่อให้เราได้ฝึกได้วิเคราะห์ในจุดต่างๆเหล่านั้นเพราะงั้นกลับไปทบทวนทั้งห้าบทความนี้ได้เลยนะครับส่วนน้องไหนที่อาจจะเพิ่งมาทำในบทความที่ห้าก็อย่าลืมย้อนกลับไปได้น้องพี่ใส่ โจทย์ใช่ป่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับใต้ทุกคลิปเลยนะครับตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่ห้านะครับมีโจทย์ให้น้องอยู่แล้วแล้วก็มาดูเฉลยแล้วถ้าเกิดคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาก็ถามพี่ได้นะครับทาง ไอ จี ก็ได้นะพี่ตอบให้อยู่แล้วนะครับเข้ามาทักทายเข้ามาถามเข้ามาปรึกษาได้หมดเลยนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับคนไหนที่อยากเป็นหมอก็ขอให้น้องได้เป็นหมอสำเร็จอย่างที่น้องหวังเป็นหมอที่ดีช่วยรักษาคนไข้นะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยครับขอให้น้องโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ แมนแมนกันครับซีซั่นที่สาม